สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะยำหนังงัวกั๋นเนาะ ยำแบบเมืองๆ นะเจ้า ใส่ไอ้นี่ตวย ใส่งาคั่ว งาขาวนะเจ้า จะเป๋นงาขาวหรืองาดำก็ได้เนาะ แต่นิยมใช้งาขาวนะเจ้า บ่ใจ้งาขี้ม้อนนะเจ้า งาขี้ม้อนเอาไว้เป๋นข้าวนุ่งงากับอย่างก็ งาต๋ำอ้อยนะเจ้า อันนี้หนังวัวตี้แบบเผาแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า วิธีทำอย่างหนังวัวเฮาก็แค่เอาไปล้างน้ำเนาะเจ้า แล้วก็มาหั่นมาซอยนะเจ้า เอาวิธีทำเนี่ยมาดูแม่นะเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะยำหนังวัวนะเจ้า เอาหนังมาต้มซ้ำอีกรอบนึ่งนะเจ้า จริงๆ ก็ต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนเฮาจะเอาไปทำเมนูต่างๆ เฮาก็เอามาต้มอีกรอบนึ่งนะเจ้า อันนี้ต้มสุกเรียบร้อยก็ตักใส่ภาชนะพักให้เย็นก่อนนะเจ้า ตามด้วยงาขาวเนาะ เอามาคั่วจ๋นหอมนะเจ้า หอมดีแล้วก็ตักใส่จาน ทิ้งไว้รอให้เย็นนะเจ้า มาเตรียมเครื่องต่างๆ กั๋นเลยนะเจ้า เอาหนังมาหั่นมาซอยนะเจ้า เป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า ซอยบางๆ เนาะ หั่นหนังเสร็จเรียบร้อยก็มาเตรียมเครื่องต่างๆ นะเจ้า หอมแดงมาหั่นมาซอย ตามด้วยผักแพวนะเจ้า หั่นฝอยๆ เลยเนาะ ต้นหอมผักชีนะเจ้า อันนี้วัตถุดิบหลักเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า งาขาว หนังนะเจ้า อันนี้เป๋นหนังวัวเนาะ ต้มสุกเรียบร้อยนะเจ้า เอาผักต่างๆ ใส่ลงไปเลยนะเจ้า มาปรุงรสด้วยพริกแห้งป่นนะเจ้า ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ ตามด้วยเกลือป่นนะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อยเนาะ นี่ก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ยำหนังแบบเมืองๆ เฮานะเจ้า กะเดียวก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วนะเจ้า อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะ โรยด้วยงาขาวเนาะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากั๋น ชิมรสชิมชาตินะเจ้า บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็ยำหนังแบบเมืองๆ นะเจ้า เมนูง่ายๆ เนาะ อันนี้ก็หน้าตายำหนังของเฮาเจ้า